ก็เกิดประเด็นกันขึ้นมาจนได้นะครับสำหรับแรปเปอร์หนุ่มอย่าง HIGHHOT ที่คราวนี้เนี่ยก็ได้มีปัญหากับแรปเปอร์รุ่นใหญ่อย่าง WAY-G ซึ่งก็ได้ลั่นไว้นะว่าไว้เจอกัน จนทำให้แฟนคลับของทั้งสองฝ่ายเนี่ยออกมาโต้ตอบกัน แล้วงานนี้เรื่องมันจะเป็นมายังไง ไปรับชมข้อมูลข่าวสารกันเลยดีกว่า ก็เรียกได้ว่าวงการฮิปฮอปเนี่ยกระแสการทะเลาะกันเนี่ยก็เงียบไปสักพักใหญ่ๆเลยนะ คราวนี้ก็ได้เกิดประเด็นขึ้นมาระหว่างแรปเปอร์หนุ่มอย่าง HIGHHOT กับรุ่นใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ได้โยงไปถึงด้าน WAY-G ซึ่งก็เพราะว่ามันก็มีโพสต์เนี่ยที่โพสต์แล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะสื่อไปถึง HIGHHOT โดยปัญหาคราวนี้เนี่ยมันเกิดจากที่ WAY-G ก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะ ผมไม่ได้อะไรนะครับ ก็มีเด็กแรปคนหนึ่งเนี่ยแชร์โพสต์ผมไปด่า ตอนด่าด้วยพลังอันใจแรงกล้า และความห้าวหาญเพื่อประเทศชาติ ตอนนี้มาทำเพลงอยากตายอะไรกันครับเนี่ย กูจะโมโหหรือสงสารสรุปกูไม่ยุ่งดีกว่า เด็กๆคนไหนแซดหรือซึมเศร้าปรึกษาผมได้นะครับ ยินดีให้พลังในวันที่มึงล้ม หลังจากโพสต์นี้เนี่ยที่ได้โพสต์ออกไป ซึ่งมันก็ดันไปตรงกับ HIGHHOT ซะด้วย ที่กำลังปล่อยเพลงออกมาใหม่ที่มีชื่อว่า ตอนเด็กอยากโตโตมาอยากตาย ชาวเน็ตก็โยงกันไปเลยนะ โดยมีหลายคนบอกว่าก่อนหน้านี้ทาง HIGHHOT ก็ได้แชร์โพสต์ที่เป็นประเด็นทางการเมืองไปโจมตี ทำให้งานนี้เนี่ยก็เลยเกิดประเด็นกันขึ้นมาระหว่างสองคนนี้นี่เอง ซึ่งทาง HIGHHOT เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมนะหลังจากที่ได้เห็นโพสต์นี้ไป HIGHHOT เนี่ยก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวบ้าง ฝากถึงรุ่นใหญ่กากาคนหนึ่งนะครับ เพลงไม่ดังอย่าพาน หัดยอมรับความจริงบ้าง ว่ายุคนี้เนี่ยไม่ใช่ของมึง และไม่เคยเป็นของมึง กูไม่เห็นต้องไปออกรายการอย่างมึง รุ่นใหญ่จุดๆๆอะไรอ่ะแรปมานานจุดๆๆอะไรอ่ะ กูเก่งกว่ามึงอีกทั้งๆที่กูมาช้ากว่ามึงอ่ะ ที่เหลือให้ผลงานกูตอบกับความกระจอกของมึงเอง กูขอไม่สนใจนะ ไว้เจอกัน ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเดือดเอาซะมากๆเลยนะสำหรับโพสต์นี้ แล้วก็ยังได้มีอีโมจิชูนิ้วกลางเนี่ยฝากไว้ซะด้วย โดยหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทาง WAY-G เนี่ยก็ได้โพสต์ใหม่อีกโพสต์หนึ่งนะ ซึ่งน่าจะเป็นการตอบกลับทาง HIGHHOT นั่นแหละ ทาง WAY-G เนี่ยก็ได้บอกว่าอย่ามาเทียบอวดยอดวิวกับผมครับ คุณเทียบผมไม่ติดหรอก เพราะคุณเยอะกว่าผมมาก ฮ่าฮ่าเพลงผมอะก็ได้แต่งออกมาจากความกระจอกของตัวเอง แต่ผมชิลนะครับ รักในความกากของตัวเองที่สุดเลย ผมก็แค่คนธรรมดาที่ชอบแต่งเพลงสร้างงานไปตามภาษาครับ ไม่เคยบอกว่าตัวเองรุ่นใหญ่หรือตำนานอะไรตั้งแต่เกิดมา ที่ลงทุกรายการเพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งอะไร และยังสนุกกับการแรปเหมือนเดิม ผมก็ไม่ใช่นักเลงอะไรครับ อยู่บ้านกับครอบครัว ดูแลพ่อแม่เล่นกับลูก เตะบอลทำเพลง กินก๋วยเตี๋ยวไก่ไปตามภาษาคนธรรมดาคนหนึ่งครับ เชื่อเหอะ ผมไม่เคยไม่ดีใส่ใครก่อน เจอได้ครับในเกมสแลมดังช่วงนี้ผมหัดเก็บแรงอยู่ ทาง WAY-G ก็ได้โพสต์ออกมาออกแนวติดตลกนิดนึงนะ ก็ได้ตอบกลับของทาง HIGHHOT ไป ส่วนหลังจากนั้นไม่นานทาง HIGHHOT เนี่ยก็ได้โพสต์อีกโพสต์หนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นการตอบกลับโพสต์นี้นั่นเอง โดยทาง HIGHHOT เนี่ยก็ได้โพสต์ว่า น้องๆเก่งกว่าผมอีกครับ ยอมรับเด็กไม่ตายหรอก แล้วก็ได้แชร์เพลงไม่รักก็ออกไป ซึ่งเพลงไม่รักก็ออกไปก็จะมี highhot One More PP The Kid MC Sure ซึ่ง 4 คน 5 คนเนี่ยเรียกได้ว่า skill เนี่ยจัดจ้านเอาซะมากๆ ซึ่งที่ highhot โพสต์อย่างนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการตอบกลับของทาง WAY-G ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็ได้มี skill เหมือนกันนะ โดยก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวนะว่า highhot เนี่ยจะได้ขึ้นชกมวย ซึ่งผมก็ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยก็รีบไปดูเลย แต่เรื่องที่ highhot จะขึ้นชกมวยเนี่ยมันคนละเรื่องกับเรื่องนี้กัน เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดกันนะ ก็ควรแยกแยะกันทีละเรื่อง ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ได้แซะผ่านกันไปผ่านกันมา ส่วนใครถูกใครผิดเนี่ย ทุกคนก็ลองตัดสินใจกันดูเอาเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เริ่มมาจากประเด็นการเมืองนั่นแหละ และณตอนนี้ที่ผมกำลังทำคลิปอยู่ ก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวจากทั้งสองฝ่ายแต่อย่างใด เรื่องนี้เนี่ยจะจบลงอย่างไร จะมีการออกเพลงดิสมาให้ทุกคนได้ฟังกันหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันดู สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารในเรื่องนี้ และข่าวสารฮิปฮอปอีกมากมายเลยนะ ก็กดติดตามช่องของผมไว้ได้เลย จะได้ตามทันข่าวสารในแวดวงฮิปฮอปกัน ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ข่าวสารก็คงจะมีเท่านี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ